ด่านอะไรตรงนี้ สวัสดีครับพี่น้อง
ด่านห้วยหลวง
นะ
ด่านห้วยหลวง
ตีตีไฟเลี้ยวไป โอ้ห้วยหลวงห้วยหลวงจังหวัดอะไรอุดร
อุดร
เนี่ยข้างหน้านี่แหละ บ้านสีสว่างสี่ซอยสี่ป่ะ
ม้วนทางเข้าบ้าน เอาเลยทางเขาไปกันเนาะ เอานี่บ่
จอดนี่แหละจอดนี่แหละ สวัสดีครับพี่น้องประชาชน สถานีตำรวจ ภูธรเมืองอุดร โอ้กำลังเดี๋ยวให้ดูกันผมอยู่ในแคปอยู่ ห้วยหลวงนะครับ พี่น้องดูการปฏิบัติหน้าที่อยู่บนเนิน เอออยู่บนสันเนินเลยรถมาเมื่อกี้ชะลอนึกว่าอะไร โอ้มีการเปรียบเทียบปรับอยู่นี่ป่ะ ถือใบสั่งด้วยครับ สวัสดีครับป๋าเกรียงไกรไทยอ่อน ป๋าธรรมรัตน์ด้วยนะครับพี่น้อง อุดมการณ์ทุกท่าน กรุงศักดิ์พันหมื่นพี่ศักดิ์อภิชัยนะครับ
ใช่
โอ้ย เอา ไปดูหน่อย ใช้ดุลพินิจอะไรเวลาเรียก เปรียบเทียบปรับด้วย เอาเรียกรถรถผิดแล้ว อุดรธานี สิริชัยครับพี่สิริชัย โอ้ดูเรียกรถ บนสันเนิน ป๋าโดนอะไรครับป๋า
ทะเบียนครับ
อ๋อทะเบียนพรบเหรอ
แม่นไหม
อ๋อก็
ก็ได้ต่อมันขั้นติดสงกรานต์มัน
โอ้ก็เราก็ เอาไปสั่งรับไปสั่งก็ได้ไปเสียวันหลังก็ได้ป๋า
เราไปเสียแล้วเจ้าของรถผมเป็นคนขับ
โอ้โอ้ครับป๋าโอเคถามกันเนาะ
ครับ
โอ้ บรรยากาศ ห้วยหลวง
บรรยากาศร้อนครับร้อนนะ
โอ้รถเยอะเลยครับรถเยอะเลย น่าจะกวดขันวินัยจราจรด้วย เปรียบเทียบปรับ อ้าวกรุงศักดิ์พันหมื่นไปไหนเนี่ย ไปดูกันไปเทียบไปเทียบปรับ อ๋ออยู่ในนี้ ชำระค่าปรับณที่ริมทางออกไปเสร็จ นะครับสวัสดีทุกท่าน ด่านอะไรเนาะนี่เนาะ อุดรธานี มีใบสั่งน้อย เอ้ามีใบสั่งน้อยด้วย
ไม่สั่งน้อยบ่
ไม่รู้นะ มีใบสั่งน้อยด้วย เอาบรรยากาศเกือบเที่ยงแล้วครับตอนนี้
ครับบรรยากาศเที่ยงแล้วแหละครับ
โอ้ย
เป็นตรวจกันที่ได้ถึงจอดไว้
กดขันบ่ มีกดขันอยู่ในจราจรออกใบสั่ง อันนี้มีบรรยากาศตรงนี้เป็น ป๋าอันนี้เขาเขียนอะไรให้ป๋า เอ้าเขาเขียนอะไรให้ป๋าโทษโทษขอขอดูมั้งครับ
ร้อยยี่สิบสอง
อ๋อความเร็ว
ความเร็วร้อยห้า
อ๋อร้อยยี่สิบอ๋อร้อยยี่สิบสองนี่ขอได้นี่มันแค่สองเองจริงมันร้อยอันนี้อะไรพี่
ร้อยห้าครับผมร้อยห้าครับ
โอ้ยร้อยห้าไม่เป็นไรนี่ ทีนี้ ครับ
ร้อยห้าผมว่ามัน
โอ้ครับสวัสดีครับพี่
พี่เจียงไก่พี่เจียงไก่
โอ้ครับครับครับ ก็ก็ขอเอามันนิดเดียว
ก็ขอพี่เขาพี่เขาไม่ให้
ป๋า ฮะ ขอที่พนักงานสอบสวนก็ได้นี่ ว่ามันมันมันไม่ได้บางทีมันอาจจะ ลงเนินขึ้นเนินเนาะป๋าเนาะเออขอได้ขอได้มันไม่ใช่ว่าความเร็วขนาดร้อยสามร้อยสี่สิบอะไรอย่างนี้ โอนหน่อยเดียวเอง ก็ให้ร้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่พี่เขาเขาเขาเอาความความเร็วเท่าไหร่อ่ะ แล้วป๋าความความความเร็วเขาให้เท่าไหร่ที่นี่
ตอนนี้เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
โอ้ไม่ให้ไม่ให้ร้อยยี่เหรอ
ไม่ครับ
เหรอ
เพราะว่า ทางบ้านเรายังไม่เอื้ออำนวย
อ๋ออ๋อทางมันยังไม่สะดวกแบบนั้นใช่ไหม เอาเอาครับครับว่ากันไป ว่ากันไปว่ากันไป โอ้โห
ไปถ่ายเบิ่งนี่
เยอะเลย
เป็นหยังคือบ่ออกใบสั่งคือเป็นปี้น้อยคือคือปี้น้อย
เออ เออเมื่อกี้ขอดูอยู่อ่าลูกสัตว์สัมภาษณ์เลยเดี๋ยว ถามถามดู ถามน้องเขาก็ได้นี่ถามพี่เขาเนี่ย เนี่ยเนี่ยไหนได้ดูน้องขอเขาดูเนี่ยอันนี้มัน ความเร็วเหรอหนู
ไม่รู้เขาบอกว่าอันนี้ไปยื่นเขาบอกว่าขับ ขับเร็วเกินค่ะ
นี่ร้อยสิบเอ็ดใช่ไหม เนี่ยเนี่ยร้อยร้อยสิบเอ็ดเนี่ยวิ่ง
เขาไม่ได้บอกเขายื่นให้หนูเลย
ที่จริงที่จริงใบเดี๋ยวนะ ใบ ใบสั่งน้อยอย่างนี้ที่จริงต้องออกใบสั่งนะ
ใช่อันนี้เป็นโพสต์อิทใช่ไหมคะ
ใช่ตรงตรงนี้ ที่จริงเจ้าหน้าที่ต้องออกใบสั่งเลย ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มา
นี่เบิ่งคือมาเบิ่งสิออกเป็นใบแบบนี้
ครับพี่ ที่ไหนดูขอขอขอดูนิดนึง
ไฟที่เปิด
ได้ไหมขอขออนุญาต
สัญญาณไฟ
อ๋อสัญญาณไฟ สัญญาณไฟคือคือคืออะไรไฟขาดเหรอ
ไม่เขาบอกว่าฝ่าไฟเหลือง
เอาไฟเหลือง
ค่ะ
เอามันก้ำกึ่ง
ก้ำกึ่งรถไหลกันมา
โอ้ไฟเหลืองไงมันเบรกไม่ได้เนี่ยมาด้วยกันเนี่ย
เออ เออเออขอขอขอเอาดุลพินิจ
คือบ่คือบ่ออกใบสั่งเป็นใบสั่ง
เออ
เดี๋ยวไปสร้างกันนี้ครับ
ทำไมไม่ออกใบสั่ง
ยังบรรใจบรรใจก็ไม่ไป
ไม่คนพบคนพบก็ต้องออกเป็นคนออกใช่ไหม
เออ
ไปสั่งก็แสดงว่าเรายอมรับ
แล้วคนอยู่นี่มันไม่รู้ว่าเรา ว่าเราผิดอะไรด้วยล่ะ
ใช่ เราก็ปฏิเสธไปก็ได้
ถ้าถ้าเราออกไปสั่งก็แสดงก็ยอมรับผิด
อืม เราก็ปฏิเสธไปก็ได้นี่ ไป
ต้องต้องเอาใบต้องเอาปี้น้อย ออกใบสั่ง
อ่า
ว่าคนพบนะบ่ได้ออก
เออ
คนพบบ่ได้ออก
เออคนที่พบเห็นนั้นไม่ได้ออก แต่คนออกนี่ไม่ได้พบเห็น เอา ดูการทำงานนะครับ
นี่นี่กี่น้อย
เออ
ครับเขาก็รู้ว่ามันสิถือบ่ถือเนาะ
ถูกผิดยังไง เออเออ เขาเขียนเขาเขียนปี้น้อยให้อันนี้ประชาชนที่มาเสียค่าปรับนะครับผมก็ไม่มีเจตนาจะไปถ่ายให้พวกเขาเสียหายเพราะไม่เห็นหน้านะครับ
ถือถือกี่น้อยมั้งเบิด
อืม อืมลักษณะนี้ข้อหาอะไรครับป๋า
หมดแล้วเข็มขัด
ผมไม่รัดเข็มขัด โอ้ยฟันเอาอึ่งแล้วอย่างงี้เนาะน้องอะไรนี่นี่โดนอะไร
เอาพี่เกรียงไกร เอาเจอกัน
โอ้ครับขอบคุณครับ
ตั้งไปกินน้ำ
อืมแวะผ่านมาก็แวะแวะมาดูเพราะว่ามาพอดี
ครับครับครับขอบคุณมาก
ครับครับ ครับครับ
ครับ
ครับครับเอา
ที่มาเยี่ยมมาเยือน
อ่าทำงานเลยพี่ทำงานเลยโอเคครับครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ ทำสบายนะพี่นะทำงาน
ครับผมครับ โอเคครับพี่
ทางเรามาผ่านมาก็เลย
ครับได้
แวะมาดูการทำงาน
ยินดียินดีมาเลยเพราะคือบางจุดบางอะไรมันก็ที่ที่ว่าไม่นั่นนะพวกเอ่อทีมงานเราก็ได้แนะนำพวกผมเยอะเหมือนกันครับผมเออเยอะเหมือนกัน
ครับครับ อืม ครับครับครับ เอาอย่างนี้
ในส่วนที่ว่าเออครับ
วันนี้วันนี้เป็นตัวแทนประชาชน
ครับ
คือบางคนที่ว่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยว่ากล่าวกันไปมั่งก็ได้เนาะ
ได้ พี่ พี่พี่พี่ขออนุญาตเลยถ้าถ้าพูดถึงเรื่องว่ากล่าวนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ครับครับ เออ
ก็เกือบบ่ทัน
โอ้ยไม่รู้จักแกไม่รู้จักกัน
ก็
อืม
ถ้าถ้าถ้าเออถ้าพูดถึงเรื่องว่ากล่าวนะพี่
ครับครับ
เนี่ยจะเป็นพวกนี้ว่ากล่าวแต่แต่ละครั้งแต่ละวันที่พวกผมทำนะครับผมเออมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยก็เหมือนกันที่ผมเขียนไว้เลยครับเนี่ยแต่ละวันเนี่ยครับผม
อืม ครับครับ เนาะ อ
เนี่ยแต่ละวันเนี่ยที่ว่ากล่าวนะครับผมแต่ละวันวันนี้ก็ไป
ืม ครับ ครับ
ผมพวกผมผู้ประนงทีนี้อ่าในส่วนในส่วนที่มีปัญหาอะไรต่างๆพบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอ่าค่าปรับไม่พอหรือว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรต่างๆคือ
อืม ก็หยวนหยวนกันไปได้เนาะเอาไหม
ไม่เออครับผม ไม่ไม่ได้นะครับ
อืมเนาะ
แต่คนที่เจตนาพูดให้ฟังเนาะถนนเส้นเนี้ยแต่คนที่เจตนาจริงๆอ่ะคนที่เจตนาแบบลักษณะที่ว่าเออ
อ่า อ่า
ถ้าขับความเร็วก็เร็วอยู่อย่างนี้แหละหรือว่าไม่ไม่ไม่คาดก็ไม่คาดอย่างนี้ก็เออก็ก็ได้ตักเตือนไปสองสามรอบก็ไม่เป็นไรครับว่าเออก็ก็อ้างก็ว่าความจำเป็นเราก็ไม่เป็นไร
อ่า อ่าอ่า ครับครับครับ เอาเดี๋ยวผมขอตัวนะเพราะว่าผมผ่านมาก็เลยแวะจะไปส่งของอยู่
ได้ ได้ครับผมโอเค
เนาะขอบคุณครับ
พักเวียดนามก่อน
ครับครับครับขอบคุณครับผม
ครับผมครับ เชิญครับผมครับ
โอเคโอเค
มีอะไรประถามมาทีม
ครับครับ
ทีมงาน
ตอนนี้ประชาชนกำลังหาเงินลำบาก
ครับผมโอเคได้
พูดง่าย ว่ากล่าวก็ว่ากล่าวกันไป
ได้ครับผมครับ
ให้มันให้มัน
ฝนฝนมันจิตกทางทางเข้า
โอ้ผมจะตกใส่ของ
โอเคครับผมโอเคขอบคุณมากพี่ครับขอบคุณครับพี่
เนาะครับครับพี่ โอเคครับครับ โอ้อันนี้คือก็ฝากไป
เมืองเมืองเมืองอาจารย์อาจารย์เกรียงไกร
ว่า ว่า ว่าเนี่ยนี่วะเพื่อนนี่วะ เออทีนี้ก็เราครับผมไปก่อนครับพี่สวัสดีครับ ครับผมไปก่อนครับพี่สวัสดีครับ คือคือคืออย่างนี้ เราเราเรามาเนี่ยเราก็ฝากฝากเป็นห่วงพี่น้องประชาชนว่าเอ่อ อ้าวหลังถ้าถ้าไม่ ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงไม่หนักหนาเกินไปเราก็ขอให้ประชาชนเนี่ยเออว่ากล่าวเข้าไปมั่งก็ได้เพราะว่า รู้สึกว่าโอ้โหมีใบสั่งปี้น้อย เนาะ ก็ เป็นตำรวจที่ว่า ผมก็ไม่ได้ชมแล้วก็ไม่ได้ติเพราะว่าผมลงมาดู
อืม
อยู่ในใจละ
เออทีนี้บางคน
ชมหรอก ไม่ต้องชมหรอก
เออไม่ได้ไม่ได้ชมไม่ได้ติก็ลงเอาบรรยากาศมาให้ดู
อืม
การ
ผ่านมา
การกดขันวินัยจราจรเนี่ยมันมันเป็นอย่างนี้มี
ครับเป็นอย่างนี้
มีใบสั่งน้อยไอ้ปี้น้อยผมก็สงสัยกันก็ ฝ่ายกฎหมายก็ลองวิเคราะห์ดูแล้วกันว่ามันมันได้ไหมถ้าได้ก็ทำไปนะ
บ่บ่ลงแต่ก็ใครในธนาคารลง
เออ
เออลงไงเขาหูจักนะ
ลง ลงไป
เขาบ่หูจักเขา
เอาเขาก็รู้จักชื่อธนพลเมื่อกี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครยังไงก็เลยอ๋อ ก็คงคงเจอทีมงานพวกเราบ่อยพูดง่าย
เออแม่น
ก่อนที่ว่าจะรู้จักชื่อเนี่ย ผมคิดว่าอย่างนั้นดิ
ธนพล
ไม่ได้ไปกากินังกับเขาดิเพราะว่าผมไม่รู้จักเขามาก่อนแต่เขารู้จักพี่ศักดิ์รู้จักกรุงศักดิ์แต่เขาก็เอ่ยชื่อผมอยู่เขาว่ารู้จัก
แต่ว่าผมจักไปอยากลง
ถามหาฟ้าหลังฝนคนบ้านดุงไปไหน
เออ อ๋อ โอเคโอเคเอาเดี๋ยวผมรู้จักกันไลฟ์สดผมเดินทางต่อฝนฝนมาแล้วครับเดี๋ยวเกลือข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวป้าเป้ามันจะกิน
มันจะเปียกนะครับ